จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจกับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดี ไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม เราทั้งหลายเราต่างเกิดมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของ โลก ที่สดใส สวยงามและบางทีเราว่าคืนคม ไร้ซึ่งเพียง สิ่งใด ที่ติดตัวมาดังคนทุกคน มีเพียงถนนที่ถูกเตรียมไว้เพื่อให้เราพบกับสิ่งนานา เราต่างเกิดมาเพื่อมีเวลา ที่ไม่สมดุล บางคนเกิดมาก็มีต้นทุนที่ว่างอยู่รายล้อม แต่บางคนเกิดมาบนความไม่พร้อม แต่เราทั้งหลายต่างก็ต้องยอม ต้องยอมรับว่าที่เรามีไม่ได้ต่างอะไรกับใครสักคน นั่นคือจิตใจ ของเราที่ใช้เก็บเกี่ยวความสำคัญ เก็บบันทึกความงดงามในช่วงที่อยู่บนเส้นทาง จงรักษามัน ให้ดี อย่าเก็บมาคิดจนใจบอบช้ำ ปรารถนา ถึงการที่เราเกิดมาอย่างพึงพอใจ เรามีแค่ไหน ไปแค่นั้นยังคอยระวัง อย่าพาตัวเองไปรับฟังอะไรก็ตามที่บั่นทอน ใช้ดวงใจ คัดกรอง ว่าอะไรดีไม่ดีก็พอ เพียงเท่านี้เราจะสุขใจ ถ้าเราปล่อยวางบางอย่างให้เป็น โดยอย่าไปคิด อย่าไปสนข้างทางถนนที่มันแสนไกล ย่อมมีดอกไม้สีสันมากมายทั้งสวยและเหี่ยวเฉา โลกใบนี้ที่มันกว้างไกล ทุกอย่างผ่านมาเพื่อเป็นเรื่องเรา บางคนผ่านมาเพื่อเคียงข้างเราแต่บางคนเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ แต่สุดท้ายทุกคนจากเราแสนไกลเหลือไว้แค่ความหลัง ความสุขล้น นับพันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้เคย เกิดมี ที่ได้เคยทำให้นึกถึง ที่ได้เคย คำหนึ่งพวกเราควรจึงเก็บไว้ในใจ ตลอดทุกช่วงชีวิตของการเติบโตนะครับ มัน มีหลายคนที่เขาเกิดมาแล้วเกิดมาบนความสมบูรณ์แบบพ่อแม่มีทุกสิ่งทุกอย่างวางไว้ให้ แต่ หลายคนเองก็เช่นกันที่เกิดมาโดยที่ไม่มีอะไรเลย อยู่กับความที่ว่าดิ้นรนอยู่กับความที่ว่าอดทนมาตั้งแต่เด็กจนโต อยากได้อะไรต้องหาเองทั้งนั้นนะ ผมตัดกลับมา ที่ช่วงการเติบโตที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะ มันจะมีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่พยายามจะบอกกับเราว่าไอ้หนู ทำสิ่งนี้ดูไหม ไปสถานที่แห่งนี้ดูไหมประกอบอาชีพนี้ดูไหมมีผู้คนมากมายประสบความสำเร็จจากมันเยอะแยะเต็มไปหมดนะ อย่างที่ผมบอกนะครับหลายคนเกิดมาโดยที่ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรจะเสียเช่นกันนะ ทำให้ หลายๆคนยอมที่จะวางความฝันวางสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะเป็นเอาไว้ก่อน เพื่อไปทำตามที่เขาแนะนำมาเพื่ออะไรครับรู้ไหม เพื่อคำว่าชีวิตที่ดีกว่าเพื่อคำว่าเงิน เพื่อคำว่าอนาคตครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง คำว่าอุดมการณ์อย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้ครับ เราไม่มีทางปฏิเสธได้คนที่บอกว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออุดมการณ์คือคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วคือคนที่มีเงินอยู่แล้วครับ ทุกคนยอมวางความฝันเอาไว้สิ่งที่เราอยากจะเป็นอยากจะทำ ก็เพื่อคำว่าชีวิตที่มันจะดีกว่าอย่างที่คนแนะนำมานะครับ ผมเขียนบทเพลงนี้ให้หลายๆคนที่กำลังเป็นอยู่เรารู้สึกตัวอีกทีเราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรากำลังมีชีวิตเพื่ออะไร เพื่อผู้ใด เราเกิดมาเราอยากจะใช้ชีวิตหรือเราอยากจะใช้เงินเราอยากจะใช้เวลา หรือ สิ่งใดกันนะครับผมเลยบอกกับทุกคนว่าถ้ามีเวลาว่างสักนิดหนึ่ง หวนกลับมาทำสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราอยากจะเป็นสักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่ต่อให้มันจะล้มเหลวเป็นร้อยครั้งพันครั้งเราก็ยังยินดีที่จะทำมัน สุดท้ายแล้วเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับไม่ได้เกิดมาเพื่อที่ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ ถึงต่อให้คน มากมายบัญญัติเอาไว้ว่าทำอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นสถานที่นี้จะทำให้เรามีความสุขล้นเพราะถ้าเรามา แต่ตัว เราควรจะเดินให้สุดถนน ไม่มีใคร เลยสักคนที่จะพบเจอแต่สิ่งสวยงามแต่หากถนน เส้น ใดที่เราเดินไปแล้วใจมันเจ็บช้ำ ก็ควรเปลี่ยนเส้น ทางในตอนที่เรายังพอมีแรง อย่าผูกมัน ตัวเองไว้ อยู่กับอะไรที่มันทิ่มแทงเพราะเมื่อที่เราสิ้นแรงเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ถึงต่อให้ใคร เกิดมาบนสิ่งใดกัน แต่เมื่อพอมันถึงวันทุกคนล้วนแล้วแต่ส่งคืน มันไม่มีใคร เอาไปติดตัว คนทั้งหลายต่างก็ต้องลืมแม้แต่ความฝันที่เรามีมากมายล้วนก็ถูกกลืนกับคืนสู่ดิน จงมีชีวิต ในวันต่อวันอย่างธรรมดา เก็บเกี่ยวไขว่คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บช้ำ และภูมิใจ กับสิ่งที่ทำ รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้และเราอาจจะมีโอกาสอีกไหมงั้นขอให้เราจงเป็นหนึ่งคนยามเมื่อแก่ชรา ที่มองขอบฟ้าเมื่อสุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่คุณหลงลืมคุณทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้แก่ความหลังที่มันงดงามผมขอให้คุณจงเป็นหนึ่งคนยามต้องแก่ชรา ที่มองขอบฟ้า สุริยากำลังจะตกพื้น แล้วไม่มี สิ่งใด ติดอยู่ในใจที่คุณหลงลืม คุณทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือ ให้แก่ความหลังที่มันงดงาม เพียงแค่นั้น ขอบคุณครับ